นะครับ นักเรียนนะครับนะเริ่ม ดูหน้า 18 นะครับ ดูใบงาน นะที่คุณครูให้ทำเมื่อวานนะครับ นั้นมี 5 ข้อให้นักเรียน ดูอสมการที่ใช้ตัวแปรเดียวที่มันเป็น ประโยคสัญลักษณ์นะครับ ให้เขียนเป็นประโยคที่เกี่ยวกับจำนวนหรือประโยคภาษานั่นเองนะครับ ก็คือเขียนเป็นตัวหนังสือนะครับ มาดูข้อที่ 1ข้อที่ 1 5x มากกว่า 9นะครับใครเขียนมาว่ายังไงบ้างครับ5เท่า ของจำนวน หนึ่ง ใช้คำว่าเกินใช่ไหมครับ ใช้คำว่าเกิน นะครับ เพราะมันเครื่องหมายมากกว่าใช่ไหมครับ2ใครเขียนแบบไหนครับ2ไม่เหมือนเพื่อนไม่เหมือนข้อ 1กับใคร ก็ตรงตามโจทย์เลยใช่ไหมครับ5เท่าของ จำนวนหนึ่ง มากกว่า 9ใช้คำว่ามากกว่านะครับตรงตัวเลย มีแบบที่3ไหมครับ ใครทำมาไม่เหมือน2ข้อนี้ ลองเสนอมาที่แล้วลองมาช่วยกันพิจารณาว่ามันโอเคไหม มีไหมหรือเหมือนเลย มีคำตอบ2คำตอบคือเหมือนเลยกับไม่ได้ทำมาเลย เหมือนเป๊ะเลยนะครับเหมือนเป๊ะเลยนะ ก็ข้อที่1ก็โอเคนะครับสองประโยคนี้นะครับถือว่าถูกต้องนะครับประโยคเป็นประโยคภาษาที่สละสลวยแล้วนะครับ มาดูข้อที่2ครับข้อที่2 x x ลบ3น้อยกว่าเท่ากับ4 1เขียนยังไงครับ เขียนว่ายังไง1เขียนยังไงครับประโยคแรก อะไรนะใหม่สิเสียงไม่ค่อยจะ ผลต่าง ของจำนวนจำนวนหนึ่งใช่ไหม ของจำนวน จำนวนหนึ่ง อะไรนะต่ออะไรครับ แล้วสามไปไหนเอ่ย กับสาม ไม่เกินสี่ ต่อไปประโยคที่สองครับ ตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองเราใช้คำว่าผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่ง น้อยกว่าหรือเท่ากับสี่เลยได้ไหมตรงๆเลย ผลต่างของ จำนวน หนึ่ง น้อยกว่า หรือ เท่ากับสี่ มีตัวอย่างที่สามไหม น้อยกว่าหรือเท่ากับสี่ใช่ไหม จำนวนหนึ่ง จำนวนหนึ่งอะไรนะ ลบสาม น้อยกว่าหรือเท่ากับใช่ไหมครับ น้อยกว่าหรือ เท่ากับสี่มีแบบที่สี่ไหม แบบที่สี่เราจะเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ครับน้อยกว่าหรือเท่ากับก็เป็นอะไร ไม่เกินสี่ก็ได้นะครับเปลี่ยนตรงนี้น้อยกว่าหรือเท่ากับตรงนี้เป็นไม่เกินนะครับ ไม่เกิน นะครับ ใครไม่ได้เขียนเขียนลงไปเอาหนึ่งวิธีพอ เดี๋ยวลบข้างบนก่อนนะครับ ต่อไปครับข้อที่สาม โทษที12ใช่ไหม2ข้อ3เขียนยังไงครับ ประโยคที่1จำนวน1อะไรนะใน6ใช่ไหม ใน6ไม่ถึง12 2อะไรครับ2จำนวน1โอ้ลายมือครูสุดยอดเลย จำนวน1หารด้วย6ใช่ไหมครับ หารด้วย6ไม่ถึง12ได้ไหม ไม่ถึง12เรายังไม่ใช้คำว่าน้อยกว่าเลยใช่ไหมครับเนี่ย3จำนวน1นะครับ หารด้วย6หารด้วย6น้อยกว่า12ใช่ไหมครับ12ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับต่อไปครับ มีใครต่างจากนี้ไหม ต่อไปข้อที่4ข้อที่4 1/2 x บวก เข้าแล้วนี่ ต่อไป ดู ข้อนี้ ข้อนี้นะครับข้อนี้ ใครได้ ใครได้ตอบมา หนึ่ง หนึ่งในสองได้ไหม1 ใน 2ของผลบวก ใครเหมือนครูรู้สึกจะไม่เหมือน ของผลบวกของจำนวนหนึ่ง จำนวนหนึ่งกับ7ใช่ไหมครับจำนวนหนึ่งกับ7ไม่น้อยกว่า18ไม่น้อยกว่า18อ่ะ ได้ไหม ได้ไหม ได้เนาะอ่ะ ใครที่ต่างจากครูอีก มีไหมครับ เศษ1/2ของจำนวนหนึ่ง กับ7ต่อครับ เศษ1/2ของจำนวนหนึ่ง มันไม่ได้บอกเลยว่ามันรวมหรือมันยังไง นักเรียนต้องดูนะ1/2ตัวนี้เนี่ยถ้าจะบอก1/2ของจำนวนหนึ่งแสดงว่ามันคูณแค่ x ตัวเดียวแต่จริงๆแล้วมันต้องคูณ7ด้วยใช่ไหม ใช่ไหม เศษ1/2คือเราอาจจะใช้คำว่าจำนวน2ของผลบวกของจำนวนหนึ่งกับ7แล้วเปลี่ยนตรงคำว่าไม่น้อยกว่าเป็นมากกว่าหรือเท่ากับแค่นั้นเองใช่ไหม ใช่ป่ะ ก็ได้แล้ว นะก็คือเปลี่ยนตรงเนี้ยประโยคเหมือนเดิมเลยเปลี่ยนตรงไม่น้อยกว่าตรงนี้เป็นอะไร เป็นมากกว่าหรือเท่ากับ ตามอะไรเลยตามโจทย์เลยนั่นเองแค่นี้ก็ได้แล้วใช่ไหมครับนี่เปลี่ยนตรงนี้เนี่ยไม่น้อยกว่า นะ นะครับเอาใส่ไปสักหนึ่งประโยค ต่อไปข้อที่5เอาวันนี้ฟิล์มไม่เข้าเหรอเมื่อวานฟิล์มสงสัยอ่ะ โอ้ตายแล้วไปออกเดทกับใครเอ่ย กินข้าวที่ไหน มีกินข้าวนอกบ้านอ่ะ ข้อที่5 x บวก8ส่วน5ไม่เท่ากับลบ17อ่ะ1ดูสิใครได้อีกเนี่ย1อะไร1อะไรครับ จำนวน จำนวนหนึ่ง รวมกับ8หาร ด้วย5ไม่เท่ากับลบ17อ่ะ มีอื่นอีกไหม ตรงนี้ไม่เท่ากับอาจจะใช้เป็นคำว่าไม่เท่ากันก็ได้นะ ไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันกับเนี่ยไม่เท่ากันกับอะไรลบ17ตรงนี้นะครับ ได้ หรือใช้คำว่ายกเว้นได้ไหมไม่เท่ากับ จำนวนหนึ่งรวมกับ8หารด้วย5ยกเว้นลบ17ใช้คำว่ายกเว้นได้ อาจจะเพิ่มข้อความไปให้มันดูดีหน่อยสลับสลวยหน่อยจะเป็นจำนวนหนึ่งรวมกับ8หารด้วย5ได้ผลลัพธ์ ยกเว้น10ลบ17อย่างเงี้ย เพราะว่าอย่างนี้มันดูเหมือนแบบข้อความมันหายไปเนาะ มันอ่านแล้วมันไม่เหมือนประโยคไม่สมบูรณ์ อ่ะ นะครับพอได้นะประมาณนี้นะครับสิ่งที่เราต้องจำก็คือ คำที่ เราต้องมาวิเคราะห์นะครับว่า มันตรงกับสัญลักษณ์อะไรในเรื่องของอสมการ นะครับถ้าย้อนกลับไปหน้า10นะย้อนกลับไปหน้า10สิมันมีคำว่าอะไรบ้าง อ่ะ มีคำว่าอย่างน้อยกว่า น้อยกว่าเราใช้ นอกจากใช้คำว่าน้อยกว่าแล้ว เราใช้คำว่าไม่ถึง แทนเครื่องหมายน้อยกว่าได้ใช่ไหมครับ เครื่องหมายมากกว่า ก็ใช้คำว่ามากกว่าใช่ไหมครับมากกว่ากับอะไรเกินใช่ไหม เกิน ถ้าเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ ก็ใช้ว่าใช้อะไร น้อยกว่าหรือเท่ากับตามตัวใช่ไหม น้อยกว่า หรือเท่ากับ ใช้ว่าอะไรดิ ไม่มากกว่า ใช้อะไรที่อีก อย่างมาก อย่างมากและอะไรได้อีก ไม่เกิน เห็นไหม ต่อไปเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ ก็ใช้คำว่ามากกว่าหรือเท่ากับนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ อะไรได้อีกครับ ไม่น้อยกว่า อะไรได้อีกนะ อย่างน้อยใช่ไหมครับอย่างน้อย สุดท้ายเครื่องหมายไม่เท่ากับก็ไม่เท่ากับ ไม่เท่ากัน หรือใช้คำว่ายกเว้นแทนนะครับ ยกยอยักษ์ ยกเว้น พอนักเรียนไปเจอประโยคอย่างนี้นะครับ แล้วเขาจะมีในข้อสอบให้เป็นประโยคมาเป็น ที่มันมีข้อความอย่างเงี้ย นะครับนักเรียนก็ต้องสามารถเปลี่ยนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ที่มีตัวเลขกับเครื่องหมายนะครับ ทีนี้ ใน สุดท้ายมันจะเป็นเรื่องของ แบบทดสอบหลังเรียนซึ่งแบบทดสอบหลังเรียนถ้าเรียนดูดีๆมันก็เอาแบบทดสอบก่อนเรียนมาใช่ไหมเพียงแต่จะมาสลับช้อยใช่ไหมครับ ใช่ไหม เพราะนั้นเราถือมันทำไปแล้วเนาะเพราะนั้นเราคงไม่ต้องทำอีกนะครับ นะแต่ทีนี้นักเรียนเอาหนังสือแบบเรียนขึ้นมา มาดูวิธีการแก้อสมการครับ หนังสือแบบเรียนขึ้นมาแล้วนักเรียนเปิดไป ในหน้าที่26นะครับหน้า26ดูตัวอย่างที่1ครับ ด ตั้งแต่วันแรกครูบอกว่าการแก้อสมการเนี่ย นะมันมีวิธีการ คล้ายๆกับการแก้สมการ นะครับแต่เดี๋ยวมันจะมีต่างอยู่เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเรียนดีตัวอย่างไปแล้วกันเนาะ มาดูตัวอย่างที่1แก้สมการ x ลบ14มากกว่า2การแก้สมการหรือแก้อสมการเนี่ย นะครับมันก็คือ การแก้โจทย์ปัญหาเพื่อหาตัวไม่ทราบค่าตัวไม่ทราบค่าคือตัวแปรนะครับตัวแปรนะครับ วิธีการแก้นะครับเรียนดูนะ หลักเกณฑ์เลยเราต้องแก้ไอ้ตัวที่มันทำไมครับมันพ่วงมาใช่ไหมครับพ่วงมากับตัวแปรเห็นไหม ยินดีต้อนรับนะครับคุณฟิล์มครับอร่อยไหมครับอาหารนอกบ้านนะครับ อร่อยนะ นะ เมื่อกี้ไม่ทันเดี๋ยวไปดูจากเพื่อนนะครับเฉลยไปแล้วไอ้5ข้อเมื่อวานนะ เดี๋ยวดูจากวิดีโอก็ได้นะครับเดี๋ยวส่งวิดีโอไปให้นะครับx ลบ14มากกว่า2นะครับถ้าเป็นประโยคภาษาคือจำนวนจำนวนหนึ่ง หรือผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ14เกิน2ถูกไหมมากกว่าหรือใช้คำว่ามากกว่าหรือใช้คำว่าเกินก็ได้นะครับเวลาแก้ วิธีแก้ solution วิธีแก้ปัญหา ดูวิธีเลย ไปอย่างช้าๆนะครับแต่ถ้าใครมีพื้นฐานเรื่องสมการแล้วก็สามารถไปเร็วได้นะครับตัวนี้ที่เราจะต้องกำจัดมันก่อนถูกไหมครับเนี่ย นะวิธีกำจัดเนี่ย นะครับนักเรียนครับมันเป็นลบ เพราะนั้นเธอต้องแก้ด้วยจำนวนที่มันเท่ากันแต่เครื่องหมายต่างกันเข้าใจไหม ครูเคยสอนแล้วใช่ไหมครับ บวกกับลบคู่กันคูณกับหารคู่กันการแก้สมการเพราะนั้นวิธีแก้นักเรียนก็ต้อง แก้ด้วยบวก14ข้างเดียวไหม แก้ข้างมาต้องแก้ทั้งสองข้างนะครับตัวที่เพิ่มขึ้นมาตัวนี้ เพิ่มขึ้นมาการแก้อสมการหรือสมการก็แล้วแต่นะครับเวลานักเรียนจะบวกจะลบจะคูณจะหาร ด้วยจำนวนใดนักเรียนต้องทำทั้งสองฝั่ง นะครับ ไม่งั้น ค่ามันจะเปลี่ยนนะครับคำตอบมันจะไม่ได้นะครับคำตอบมันจะไม่ได้ ขอดูหน้าตาหล่อๆสวยๆหน่อยครับ โอ้เห็นแต่คนสวยอยู่คนเดียวนะ คนสวยอยู่คนเดียวเอง คือเฟส นิ่งตลอดเลยนะ เฟสนิ่งตลอดเลย ได้ยินไหม นะ นะครับ เห็นไหม พอแก้ปุ๊บ ลบ14กับบวก14หมดไปถูกไหม หักล้างกันไปเหลือ x x มากกว่า16ใช่ไหมครับ ใช่ไหม ทีนี้ อันนี้ครูกำลังใช้คุณสมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับในเรื่องของอะไร การบวกแต่ถ้าเป็นอสมการเราจะบอกว่าเป็นสมบัติการเท่ากันไม่ได้เราจะต้องบอกว่าสมบัติการไม่เท่ากันเกิดการบวกเข้าใจไหมครับ เพราะว่าเท่ากันแสดงว่ามันเป็นสมการ แต่อันนี้เครื่องหมายมันไม่ใช่มันเป็นเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือกับเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับมันไม่เท่ากันนั่นเอง นะครับเพราะนั้นครูกำลังใช้คุณสมบัติเกี่ยวกับเรื่องของการไม่เท่ากันเกี่ยวกับการบวกมาแก้ นะครับแต่ต่อไปนี้ครูจะ ใช้คำว่า ย้ายข้างแทนพอเข้าใจไหมที่มาของคำว่าย้ายข้าง เพราะนั้นตัวเราจะกำจัดลบ14เราก็ย้ายข้างลบ14มา ครูบอก ใช่ไหมครับลบกับบวกคู่กันคูณกับหารคู่กันเพราะนั้นเมื่อเราย้ายไปแล้วนะครับมันก็มาโผล่หลัง2ตัวนี้ นะ ย้ายมาปุ๊บเห็นไหมครับเครื่องหมายลบมาเป็นบวก เห็นไหม พอย้ายไปตรงฝั่งที่อยู่กับ x มันก็หายไปนะย้ายไปแล้วนะไม่ใช่ย้ายไปแยกล่างนะ ย้ายไปแล้วมันก็จะหายไปเพราะนั้น x ก็ทำไมมากกว่า16เพราะนั้นข้อนี้เวลาเราแก้ออกมาแล้วนะครับ x จะมีค่า16ทีนี้ เขาให้นักเรียนแสดงคำตอบบนเส้นจำนวน นะแสดงคำตอบบนเส้นจำนวนเส้นจำนวนของครูตรงมากเลยนะครับสมมุติว่าตรงแล้วกันนะ ทีนี้ตัวเลขที่มันเกี่ยวข้องนักเรียนมีเลขอะไรบ้าง16ใช่ไหมครับอย่างน้อยต้องมี16เราก็เอาเลขอื่นมาประดับหน่อยนะครับไม่ใช่โผล่มา16ตัวเดียว นะครับอย่างเช่นเขาเริ่ม8เห็นไหม8แล้วมา12แสดงว่ามันห่างเท่าไหร่เนี่ย8 12ห่าง4ใช่ไหมครับตรงนี้ก็ต้องเป็น16ใช่ไหมครับอันนี้เป็นเท่าไหร่20ตัวนี้ประมาณพอก็คือเอาตัวเลขอื่นมาประดับ16หน่อยให้มันไม่มันทำไมครับไม่เหงา นะ เพราะฉะนั้นคำตอบมันคือ16ใช่ไหมครับวงกลมวงกลมโปร่งหรือทึบ โปร่งเพราะว่ามันมากกว่า16มันไม่รวมใช่ไหมถ้ามันมีเครื่องหมายเท่ากับรวมอยู่ด้วยมันต้องทึบนะครับโปร่งนะครับเพราะโปร่งเราก็ทำไมให้สีมันลงไป ถ้าทึบถ้าโปร่งถ้าโปร่งโปร่งโปร่ง เอ๊ยยังไงกูเนี่ย เอาใหม่แก้ตัวใหม่ได้นะครับอ่ะ16โปร่งใช่ไหม โปร่ง พอโปร่งปุ๊บเห็นไหมครับ เห็นมันอยู่อย่างนี้แหละ และขีดไปทางไหนครับ ขีดทางไหนอ่ะเหลือ10 นาทีนะครับเหลือ10 นาที โปร่งมันมากกว่ามันก็ต้องมา ฝั่งขวาใช่ไหมครับ มาฝั่งขวาคำตอบทั้งหมดมาฝั่งขวานะครับเห็นไหมแสดงเส้นจำนวนเรียบร้อยแล้ว นะครับนักเรียนขีดทับเลยครับขีดทับเส้นเดิม เวลาทำทุกปีที่ผ่านมานักเรียนไม่ขีดทับเส้นเดิมนะครับนักเรียนขีดเหนือเส้นเดิม มันก็เลยกลายเป็นเหมือนเส้นจำนวนซ้อนกันสองเส้นทีนี้นักเรียนต้องขีดทับเส้นเดิมนะครับ นะอ่ะต่อไปตัวอย่างต่อไปครับอาจจะได้สักสองตัวอย่าง นะเมื่อเช้านี้ สอนม.2 ไม่ทันได้ ล่ำลากันเลยตัดไปเลยครับหมดเวลา อ่ะ ซูมมันให้10 นาที40 นาทีพอหมดเวลาปุ๊บมันตัดเลยนะครับมันไม่รอเราอ่ะ ต่อไป7บวก x น้อยกว่าหรือเท่ากับ20อ่ะแก้ย้ายข้างครับกำจัดอะไรครับด้วยความรวดเร็ว x กำจัด7ใช่ไหมกำจัด7ย้ายมาทำไม ลบ7นะครับลบ7ฝั่งนี้เหลือ x ใช่ไหมครับจริงๆมันคือบวก x แต่พอมันอยู่ตัวเดียวปุ๊บตัดเครื่องหมายบวกออกนะครับ ดังนั้น x เท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ13มาแสดงเส้นจำนวน แสดงเส้นมีเท่ากับแสดงว่าวงกลมต้องทึบนะครับ เอา13ไป12แล้วแต่นะครับถ้าห่างต้องห่างเท่ากัน11 10เอามาเป็นเพื่อนมาหน่อยเดี๋ยวมันเหงา14 15พอ